สวัสดีครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิว ตัวกรองนะครับ เครื่องกรองผมจริงมีอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกอันนี้เลยนะครับ อ่า เป็นรูบิกนะ เป็นซีบาร์แบบใหม่นะครับเขาเรียกว่ารูบิกเนาะ ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเขาว่าหนึ่งตัวเนี่ยสามารถทดแทนซีบาร์ได้ถึง ยี่สิบ อันเลยทีเดียวนะครับ แถมชิ้นก็เล็กด้วยนะครับ อ่า มาดูใกล้ๆกันนะครับ จะเห็นว่ามีร่องมีรายละเอียดเยอะมากเลยนะ ก็คิดว่า ยี่สิบ ชิ้นของซีบาร์ก็น่าจะเป็นไปได้นะครับ มีรูมีร่องต่างๆ ให้แบคทีเรียได้อาศัยกันนะครับ อ่า ดูหน้าตามันเนาะ ก็จะมีร่องสำหรับน้ำผ่านร่องตัวที่เป็นพวกแบคทีเรียอยู่นะครับ ก็จะมีส่วนช่วยในการกำจัดของเสียในตู้ปลากันนะครับ อ่า ดูเนาะ มีรูทั้งตรงกลาง มีร่องทางด้านข้างนะครับ น้ำก็จะผ่านได้ดีเนาะ ยิ่งน้ำผ่านได้ดีเท่าไหร่เนี่ย แบคทีเรียต่างๆ ก็จะมาอาศัยอยู่ได้ดีมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ อ่า ผมซื้อมาเป็นกล่องแบบนี้เนาะ ไม่เขียนว่าโปรไบโอติกนะครับ Rubik Cube นะครับ cube ก็เป็นสี่เหลี่ยมเงี้ยเนาะ หนึ่งกล่องก็มีสิบชิ้นนะครับ สิบชิ้นเนาะ เขาบอกชิ้นหนึ่งแทนยี่สิบอันของซีบาร์ สิบชิ้นนี่ก็เท่ากับซีบาร์สองร้อยอันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวพอใช้จริงเดี๋ยวลองมาดูประสิทธิภาพของมันอีกทีนะครับว่าดีอย่างที่เขาคอม อ่า อย่างที่เขาเคลมไว้หรือเปล่านะครับ หน้าตาสวยงามนะ เล็กกระทัดรัดด้วยก็ประหยัดพื้นที่ไปเยอะนะ สำหรับใครที่มีพื้นที่น้อยๆนะครับในการที่จะ อ่า วางพวกอุปกรณ์กรองต่างๆ ตัวนี้ก็แนะนำเลยทีเดียวนะครับ อ่า ดูภาพกันชัดๆเนาะ ไม่ค่อยมีรีวิวนะ ผมลองหารีวิวแล้ว มีคนรีวิวน้อยมากเลยนะครับ เหมือนเป็นตัวใหม่เลยทีเดียว ราคาก็จะแพงกว่าซีบาร์ปกติหน่อยนะครับ ก็ลองไปดูกันเนาะเนี่ย กล่องเขาเขียน Aquatic Animal เนาะ อ่า สำหรับเกี่ยวกับน้ำเนาะ เนี่ย เวลาเรียงก็ ผมว่าจะเรียงแบบนี้เนาะ นอนอันตั้งอันอย่างนี้นะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่นะครับ ในการที่จะให้น้ำผ่านได้เยอะที่สุดนะครับ อ่า มันก็จะวิ่งผ่านร่องผ่านรูแรงต่างนี้เนาะ เนี่ยก็ลองเรียงๆกันดูเนาะ อ่า อันนี้เดี๋ยวลองเรียงให้ดูนะครับ เนี่ยชั้นล่างก็จะเรียง ก็จะเรียงตั้งแบบนี้เนาะ ให้น้ำผ่านด้านข้างนะครับ ส่วนชั้นสองเนี่ยก็จะวางเป็นแนวนอนนี้ ให้น้ำผ่านร่องต่างๆ ผ่านรูต่างๆ เห็นว่าจะมีช่องสำหรับน้ำผ่านเยอะมากเนาะ ถ้าซีบาร์เนี่ยมันจะผ่านแค่ตัวมันกับรูตรงกลางนะครับ แต่ตัวนี้รูตรงกลางมันเยอะมากนะครับ น้ำต่างๆอะไรเงี้ย หรือว่าที่อยู่แบคทีเรียมันก็จะเยอะขึ้นนะครับ อ่า นอกจากซีบาร์แล้วเนี่ยผมสั่งพวกเซรามิกนะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นสีช็อกโกแลตนะครับ มันจะแบบดำๆแล้วตอนแรกผมงงอยู่ว่าเฮ้ยของผมสั่งสีขาวหรือเปล่า ไอ้สีดำนี่เชื้อราขึ้นหรือเปล่าไม่รู้เนาะ เช็คไปเช็คมาอ๋อผมสั่งสีช็อกโกแลตนี่หว่า แหมเกือบไปแล้วนะครับ ก็ใส่ถุงตะข่ายมาอย่างดีนะที่ร้านค้านะครับ เวลาใส่ตู้แล้วเอามาล้างนี่ก็ล้างง่ายๆเลย หยิบมาทั้งถุงนี่ก็ไปเขย่าในน้ำเนาะ เนี่ยเขย่าเขย่าเขย่าอย่างนี้เนาะเอาพวกเศษขี้ปลาเศษอะไรออกไปนะครับ อ่านอกจาก ตัวนี้แล้วผมก็สั่งเป็นเม็ดเล็กด้วยนะครับ อ่าก็พยายามใส่แบบหลากหลายนะครับไอ้ตัวนี้ผมลองสังเกตดูก็มีรูรูเยอะมากเห็นไหมครับ รูเต็มไปหมดเลยนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ ก็รูพวกนี้ก็เป็นที่อยู่ของแบคทีเรียนะครับแบคทีเรียมันจะเกาะตามแบบพวกผิวที่มันขรุขระอะไรอย่างนี้นะครับเป็นที่อยู่ของมันแต่เราก็ต้องใส่พวกออกซิเจนเข้าไปด้วยนะเพื่อให้มันอยู่ได้นะ ถุงตะข่ายก็ดีอย่างหนึ่งคือมันมีช่องนะให้น้ำผ่านตอนนั้นก็หยิบมาในเรื่องของการทำความสะอาดการบำรุงรักษาต่างๆเนี่ยมันก็ง่ายด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเลี้ยงใส่ตู้แล้วเป็นยังไงรันน้ำเป็นยังไงก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีเนาะ ว่ามัน ช่วยนะครับเรื่องของ อ่าระบบน้ำระบบในตู้เนี่ยได้ดีแค่ไหนนะครับ อันนี้พวกผมก็จะเลี้ยงพวกนี้เนาะเดี๋ยวผมลองเลี้ยงดูก่อนว่ามันเพียงพอหรือเปล่านะ